สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับครูขวัญเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูขวัญก็จะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองนะคะอ่ะเราไปดู ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าน้ามีดอกมะลิหนึ่งร้อยสี่สิบดอกนำทั้งหมดมาทำเข็มกลัดติดเสื้ออันละห้าดอกนะคะน้าทำเข็มกลัดติดเสื้อได้กี่อันนะคะอ่ะอย่างแรกนะคะ ซึ่งตอนนี้เรารู้จำนวนสมาชิกทั้งหมดนะคะ ก็คือดอกมะลิหนึ่งร้อยสี่สิบดอกนะคะ สมาชิกทั้งหมดนะคะ แต่ว่าคำว่านำนะคะ จะเป็น keyword ของการหารนะคะ เพราะว่าการหารเป็นการลดลงทีละเท่าๆกันนะคะคำว่านำนะคะ เป็นการหยิบไปทำอย่างอื่น หรือเราอาจจะเอาไปให้คนอื่นก็ได้นะคะอ่ะแต่ในที่นี้เขาจะเอาไปทำเป็นเข็มกลัดนั่นเองนะคะคำว่านำนะคะ จึงเป็น วิธีลบนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆเห็นคำว่าอันละห้าดอกไหมคะ ซึ่งอันละนะคะ ซึ่งคำว่าละนะคะ เป็นตัวบ่งบอกจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนั่นเองใช่ไหมคะ แสดงว่าคำว่าละเด็กๆไม่ใช่ว่าจะยึดแค่ว่าเป็นวิธีการคูณนะคะ สามารถเป็นวิธีการหารได้เช่นกันนะคะ จะเห็นว่านะคะ เมื่อเราหา keyword เจอแล้วนะคะ ว่าเป็นการหารนะคะ เราก็มาเขียนออกมาในรูปของประโยคสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ในการหารนะคะ ก็จะต้องเอาจำนวนทั้งหมดนะคะ หารด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มเพื่อที่จะได้จำนวนกลุ่มนั่นเองนะคะอ่ะเราก็จะได้แล้วนะคะว่าจำนวนสมาชิกของเราก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมคะ คำว่านำนะคะเป็นการลดลงเนาะเป็นวิธีลบนะคะเป็นการลดลงนะคะซึ่งคำว่าละนะคะห้าก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะก็คือจำนวนทั้งหมดหารด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะเพื่อที่จะหาจำนวนกลุ่มนั่นเองนะคะอ่ะเขียนออกมาแล้วนะคะได้ประโยคสัญลักษณ์ในการหารก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบหารห้านะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะตอบนะคะเราก็เอาสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะอ่ะอย่างแรกเรามาดูก่อนนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะอ่ะจะมีจำนวนและ หน่วยใช่ไหมคะอ่ะนี่คือตอนที่หนึ่งใช่ไหมคะต่อมาตอนที่สองก็คือจะเห็นว่าตัวเลขและหน่วยนะคะอันนี้จะตอนที่สองส่วนตอนที่สามก็คือตัวนี้นะคะซึ่งตอนที่หนึ่งและตอนที่สองก็คือสิ่งที่เขากำหนดใช่ไหมลูกและสิ่งที่อยู่ในตอนที่สามก็คือสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะเวลาตอบเด็กๆจะต้องเอาตอนที่สามมาเขียนนะคะก็คือน้าทำเข็มกัดติดเสื้อนะคะอ่ะ อ่ะทีนี้นะคะให้เด็กๆไปแอบคิดเพื่อหาผลลัพธ์นะคะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหารห้าได้คำตอบเท่าไหร่นะคะอ่ะซึ่งครูขวัญก็ได้คิดมาแล้วนะคะได้คำตอบก็คือ ยี่สิบแปด นั่นเองนะคะ อ่ะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์แล้วนะคะว่าได้ ยี่สิบแปด นะคะเด็กๆก็ตอบว่าน้าทำเข็มกัดติดเสื้อได้ เวลาตอบต้องตอบเป็นตัวเลขแทนลูก ยี่สิบแปด อัน นะ อ่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ สองนะคะโจทย์บอกว่าป้ามีดอกไม้ห้าสิบสี่ดอกนะคะจัดเป็นกำกำละสามดอก จัดดอกไม้ได้กี่กำนะคะอ่ะ เรามาแบ่งตอนกันก่อนเนาะอ่ะตอนที่หนึ่งนะคะก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมคะก็จะมีจำนวนและหน่วยของเขานะคะตอนที่สองก็มีจำนวนและหน่วยนะคะส่วนตอนที่สามก็คือตรงนี้เลยนะคะอ่ะซึ่งได้ตอนที่หนึ่ง สอง สามแล้วเด็กๆก็สามารถบอกได้นะคะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือตอนที่หนึ่งและตอนที่สองใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะก็คือตอนที่สามอ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์เรื่องของโจทย์ปัญหากันเลยนะคะซึ่งเด็กๆเห็นคำว่าจัดไหมคะลูกอ่ะเดิมเคยมีดอกไม้ใช่ไหมคะห้าสิบสี่ดอกเมื่อเรานำมาจัดใช่ไหมคะแสดงว่าเราจะต้องหยิบออกจากห้าสิบสี่ดอกใช่ไหมคะอ่าซึ่งคำว่าจัดก็เป็น keyword ของวิธีลบนะคะซึ่งการหารก็คือการลดลงทีละเท่าๆกันนะคะจัดเป็นกำกำละอ่ะซึ่งคำว่าละนะคะก็เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มใช่ไหมคะอ่า ทีนี้เมื่อเราได้ keyword ทั้งสองคำแล้วนะคะซึ่งจำนวนดอกไม้ทั้งหมดนะคะก็ได้มาแล้วนะคะว่ามีทั้งหมดอยู่ห้าสิบสี่ดอกใช่ไหมลูกและจัดเป็นกำกำละสามดอกซึ่งสมาชิกในแต่ละกลุ่มเราก็รู้แล้วแต่ที่เราไม่รู้ก็คือจำนวนกลุ่มนั่นเองนะคะเขียนออกมาในรูปของประโยคสัญลักษณ์ในการหารนะคะก็คือเอาจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะคะมาเป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วยนะคะจำนวนสมาชิกในแต่ละ กลุ่มนะคะก็คือหารด้วยสามนั่นเองนะคะเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมเพื่อที่เราจะหาจำนวนกลุ่มนั่นเองนะคะปุ๊บเมื่อเราได้แล้วนะคะทีนี้ให้เด็กๆนะคะตอบนะคะซึ่งเราก็เอาจากสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองนะคะมาตอบนะคะอ่ะตอบเขียนไว้รอก่อนนะคะ จัด ดอกไม้นะคะ ได้ ทีนี้ให้เด็กๆนะคะไปตั้งหารมานะคะอาจจะหารสั้นหรือหารยาวก็แล้วแต่เด็กๆนะคะแต่ว่าครูขวัญตั้งหารมาแล้วนะคะได้ผลลัพธ์แล้วนะคะก็คือได้คำตอบก็คือจัดดอกไม้ได้สิบแปดกรัมนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะต่อไปนะคะเราลองมา ดูนะคะจากตัวอย่างที่หนึ่งและตัวอย่างที่สองเรายังไม่ได้ทำการตรวจสอบว่าคำตอบของเราถูกต้องไหมอ่ะต่อไปเรามาตรวจสอบคำตอบกันดูนะคะว่าคำตอบของเรานะคะครูขวัญขอเอาตัวอย่างที่สองแล้วกันเนาะในการตรวจสอบคำตอบนะคะว่า ห้าสิบสี่หารสามเท่ากับสิบแปดจริงๆไหมนะคะเราจะมาตรวจคำตอบนะคะซึ่งโจทย์ของเราก็คือห้าสิบสี่หารสามเท่ากับสิบแปดนะคะซึ่งหลักการในการตรวจคำตอบนะคะก็คือเอาผลหารคูณกับตัวหารแล้วจะเท่ากับตัวตั้งนะคะอ่ะเรามาตรวจคำตอบกันเลยนะคะ ผลหารของเราก็คือสิบแปดใช่ไหมคะครูขวัญขอตั้ง คูณนะคะคูณ สามนะคะ อ่ะสามคูณแปดนะคะสามคูณแปดนะคะจะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่นั่นเองนะคะใส่สี่ทดสองนะคะสามคูณหนึ่งเป็นสามบวกกับตัวทดเป็นห้า อ่ะจะเห็นว่า ผลลัพธ์ได้เท่ากับห้าสิบสี่ใช่ไหมคะจะได้เท่ากับตัวตั้งซึ่งตัวตั้งของเราก็คือห้าสิบสี่อ่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะให้เด็กไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ